ตื่นเช้ามากับสีแขวพี่น้อง เกลือคือเก่าครับผม สดชื่นสดชื่นพี่น้องครับผม ตื่นเช้ามากับภารกิจส่วนตัวพี่น้อง สีแขวคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ ใส่เกลือพี่น้อง โบราณเพิ่นพาใส่ <coughs> โอ้ สดชื่นครับผม เฮ็ดให้แข้วทนทานพี่น้องเอ้ย สุขสบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับเด้อครับผม ทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม พากันตื่นยังเนาะครับผม พากันตื่นยังครับผมเนี่ย ตื่นแต่เช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับ นี่ครับผม <coughs> หมอกหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ โอ้ หมอกเต็มเลยพี่น้อง สดชื่นเลยพี่น้อง หมอกหลายหลายครับผมนี่ ตื่นขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม ชีวิตก็ดำเนินการต่อไปครับผม เป็นกำลังใจพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากข้าวก็ขออย่าให้มีฝนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ฝนผ่านไปครับผม หมอกก็หลายละ ให้พี่น้องตากข้าวแห้งๆดีๆ ได้ขึ้นเล้าขึ้นแคพี่น้อง ขายก็ให้ได้